ครับผมก็สวัสดีนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมทางเพจ ตะกร้อไฟเตอร์นะครับมาชมตะกร้อ เหลี่ยมข้ามหัวแปนะครับฝั่งที่หันหลังเป็นทีมงานจากสายสามนะครับนาวินน้อยหนองคายนะครับ ควงคู่กับน้องบุ๊ทสายสามนะครับส่วนฝั่งโน้นนะครับเป็นทีมงานของเจ้าสนามโชคชัยสี่นะครับเป็นทางด้านของบ๊อบบี้กับมงคลโชคชัยสี่นะครับเหลี่ยมนี้นะครับเป็นการ ข้ามหัวแปได้หมดทุกคนนะครับ ข้าม ได้ทั้งสองทั้งสี่คนเลยนะครับเกมอยู่ที่สิบสองแต้มนะครับคนนี้ชิงรางวัลไปกลับอยู่ที่ สี่พัน บาทนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สกอร์ตอนนี้นะครับสูสีนะครับอยู่ที่สองต่อสองแต้มนะครับ ฝั่งนี้นะครับตัวทำเกมตัวตีหลักก็น่าจะเป็นทางด้านของน้องมูดสายสามนะครับ ทำหลักนะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับตัวทำหลักก็น่าจะเป็นทางด้านของมงคลโชคชัยสี่นะครับเป็นตัวทำหลัก เพราะว่าฝั่งนี้นะครับนาวินน้อยนี่เป็นตัวยกอาชีพอยู่แล้วนะครับปั้นเกมดีนะครับ ส่วนบ๊อบบี้นะครับไม่ใช่ตัวยกอาชีพนะครับแต่ว่าเล่นในถิ่นเหย้าของตัวเองนี่ยกดีนะครับสำหรับบ๊อบบี้นะครับ ยังเปลี่ยนเกมเสิร์ฟอยู่นะครับสกอร์เสมอกันอยู่ที่สองต่อสองนะครับหลังจากสตาร์ทมานี่ทางด้านของทีมงานโชคชัยสี่นี่ขยับขึ้นนำก่อน สองศูนย์ นะครับแล้วก็เป็นฝั่งทางทีมงานของ เดินสายนะครับพุทธมณฑลสายสามนะครับไล่ตีเสมอเรียบร้อยนะครับสองต่อสองแต้มนะครับอ่านะฮะนาวินน้อยนี่ ถือว่า ปั้นเกมดีนะครับมีเกมเกี่ยวด้วยนะครับสำหรับนาวินนะครับ ส่วนบ๊อบบี้นี่ก็เล่นในถิ่นเหย้านี่ก็ไม่เป็นรองแน่นอนนะครับสองต่อสองนะครับเกมเสิร์ฟของนาวิน ตัดไปช่องกลางนะครับมงคลเปิดบ๊อบบี้ไหลมา อือหือตีเจาะเข้าช่องกลางนะครับ เป็นเหลี่ยมที่ไม่ค่อยถนัดของทั้งคู่ด้วยนะครับทางด้านของมงคลนี่ถนัดข้ามฟรีสไตล์นะครับ ส่วนน้องบุ๊ทก็เหมือนกันนะครับถนัดข้ามฟรีสไตล์แล้วก็เป็นตะกร้อเกมยกด้วยนะครับสำหรับน้องบุ๊ทนะครับ มาวันนี้นะครับมาเยือนรังเหย้าของฝั่งโน้นนะครับมาบูในเหลี่ยมหัวเป้นะครับอ่านะครับบ๊อบบี้ไหลมาไกลนะครับตีเกี่ยวน้องบุ๊ทนาวินป้อนไปปริมปริมลูกนี้ตีเรียบร้อยนะครับ เข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แต้มนะครับสองเท่านะครับเกมเสิร์ฟของนาวินโยงหลังนะครับหาทางด้านของมงคลนะครับบ๊อบบี้ไหลมา โอ้โหตีเล่นทางตีเกี่ยวซ้ายเฉยเลยนะฮะไหลเข้าไปน้องบูธ ตีสาดยาวนะครับยังได้อยู่ป้อนซ้ายลำเลียงมาขี่หัวเน็ตอย่างนี้อุ้ยหลังเท้าได้นะฮะน้องบูธป้อนไปนาวินน้อยสับเรียบร้อยโอ้เป็นแต้มนะครับ ขยับขึ้นนำเป็นสามต่อสองนะครับ ฝั่งนี้นี่เกมเกี่ยวด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับน้องบูธนี่ก็เป็นตัวยกก็ได้ตัวทำก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวทำหลักนี่เป็นทางนั้นน้องบูธนะครับ แต่นะครับสามต่อสองนะครับ ตัดหยอดช่องกลางนะครับบ๊อบบี้รับหนึ่งสองไหลมาปริมปริมนะครับพลิกเน็ตลงนะครับเปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ เป็นฝั่งทางเจ้าสนามได้เสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับสองต่อสาม บ๊อบบี้เสิร์ฟจี้มาช่องกลางนะครับ ไหลโยงเข้าไปโอ้โหลูกนี้หัวเน็ตนะครับ ก็หายไปนานเหมือนกันนะครับสำหรับทางด้านของนาวินน้อยนะครับ ไม่ค่อยมีเหลี่ยมลงเตะนะครับไม่ค่อยมีโปรแกรมนะครับ วันนี้มาขอเตะนอกรอบนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับมาเข้าดาวกลับมาเข้าดาวที่สนามโชคชัยสี่เลยนะครับสำหรับทีมงานของสายสามนะครับ ใครไม่มีสนามซ้อมก็มีเวลานะครับเปิดยันเช้านะครับ ทักทายเข้ามาสุวรรณภูมิชัดเจนครับนะครับครับผมนะฮะ แต้มสองต่อสามนะครับสกอร์อยู่ในช่วงต้นเกมนะครับ ยกสวย โอ้โหเกมเกี่ยวยังไม่มานะครับทีมงานของโชคชัยสี่นะครับ บัวใหญ่มาแล้วครับพี่นะครับอ่าบัวใหญ่บัวใหญ่เมาแล้วครับพี่ครับผมสวัสดีครับคุณอภิสิทธิ์หานชนะนะครับ เป็นอ่าใครเอ่ย น้องบอลน้อยหรือเปล่านะครับบอลบอลบัวใหญ่นะครับเข้ามารับชมยินดีต้อนรับนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับหลายๆท่านนะครับก็ สนุกสังสรรค์กันนะครับก็ขอการเดินทางนะครับเมาแล้ว อย่าขับก็แล้วกันนะครับขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับการเดินทางนี่ต้องเน้นความปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ ขอให้สนุกสนานในช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับสำหรับ เอฟ ซี แฟนเพจตะกร้อทุกๆท่านนะครับ คนรักตะกร้อจริงเนาะเราเข้าดาวกันที่สนามโชคชัยสี่นี่แหละแอดมินครับผมนะครับพี่หมูนะครับพี่หมูห้วยขวางนะครับก็เป็นแอดมินเป็นโปรโมเตอร์จากสนามโชคชัยสี่นะครับใครอยากจะมีเหลี่ยมเตะเหลี่ยมซ้อมนะครับก็ทักทางด้านของเอ่อ พี่หมูนะครับเอกชัยแสงเปลี่ยมเข้ามาได้นะครับราคาไหนตอนนี้ <laughs> สวัสดีทางด้านของเต้ยนะครับ เต้ยสายลุยนะครับ เต้ย เต้ยอ่า ทีมงานอะไรนะมิจฉาชีพ <laughs> โอ้โหเสิร์ฟดีนะครับทางด้านของมงคลนะครับ เสิร์ฟตัดหยอดหน้าซ้ายสุดนะครับ นาวินนี่ได้แค่สายหัวนะครับจังหวะนี้ โอ้โหมาช่องกลางตรงนี้ออกนิดเดียวนะครับน้ำหนัก
แม่งหลบเฉย
ไม่มีใครเอาแล้วนะครับฝั่งนี้นะครับ แต่นะครับห้าต่อสามนะครับฝั่งนี้เผลอแป๊บเดียวนะครับไม่ได้ขานสกอร์นำแล้วนะครับห้าต่อสามแต้มนะครับ มงคลจิ้มจอๆติดเกี่ยวไม่ทันนะครับ สวัสดีพี่แหลมนะครับปัญญาแสนล่านะครับเข้ามารับชมนะครับสวัสดีคุณประสิทธิ์ใจดีพี่ไม้นะครับเตะข้ามปีเลยแอดครับผมนะครับก็น่าจะข้ามปีนะครับ เขาดาวที่นี่เลยนะครับ แต้มนะครับสามต่อห้านะครับ เกมเสิร์ฟของมงคลนะฮะกระแทกหน้าขวา ทางนั้นนาวินป้อนไปปิมปิมสกิดหายนะครับ ก็ถือว่าตีใช้ได้นะครับเกมเข้าทำของน้องโบ๊ทสายสามนะครับ อ่าเปิดราคามาครับนะก็อย่าพิมพ์ราคามาก็แล้วกันนะครับ ถ้าใครอยากจะเชียร์ก็ทักส่วนตัวไปนะครับเพราะว่าถ้าพิมพ์ราคามานี่ กลัวเพจโดนบล็อกนะครับ ก็ไม่สนับสนุนการพนันนะครับกีฬาเท่านั้นนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งทางโชคชัยสี่นะครับ สามต่อห้านะครับ ตามหลังสองแต้มนะครับสำหรับเจ้าสนาม มงคลนะครับกระแทกยัดมาช่องกลางลูกนี้ลูดเสียนะครับมาแล้วนะครับอีกหนึ่งแต้มของฝั่งทางเจ้าสนามนะครับ บีมาเป็นสี่ต่อห้านะครับ โอ้โหมงคลนานๆจะเห็นมาเปิดเกมเสิร์ฟนะครับบุกดีจริงๆนะครับเกมเสิร์ฟของมงคลนะครับ แต่นะครับสี่ต่อห้านะครับแต้มเดียวทัน มงคลนะฮะตัดยอดมาช่องกลางนาวินรับหนึ่งสองไปน้องบูธขยับตัวตีนะครับ จี้ซ้ายสุดเลยนะครับ
ขออนุญาตเกี่ยวนะ
<laughs> แต่นะครับห้าต่อสี่อยู่นะครับบูธสายสามนะครับ เสิร์ฟโยงหลังนะครับหามงคล บ๊อบบี้ป้อนมา เรียบร้อยนะครับ ฝั่งนู้นนี่ ถ้าบ๊อบบี้ตีนี่จะตีคมกว่านี้นะครับแต่ว่าบ๊อบบี้ ยกจะดีกว่านะครับมงคลนี่ยกไม่ค่อยได้นะครับ ก็เลยต้องเป็นการบังคับเหลี่ยมให้มงคลเป็นตัวทำหลักนะครับบ๊อบบี้เป็นตัวยกหลักนะครับ บ๊อบบี้นี่ถนัดหัวหัวอาชีพเลยนะครับสำหรับบ๊อบบี้โชคชัยสี่นะครับ ตีเวทระดับ ถือว่าหัวแถวเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับบ๊อบบี้นะครับเป็นตะกร้อเวทรับแขกอยู่สนามรามอินทรานะครับสำหรับเสื้อเขียวฝั่งโน้นนะครับ ทางด้านของพี่เสเวนนี่จะนำซื้อตัวไปเตะรับแขก ให้ที่สนามรามอินทรานะครับ แต้มล็อกหรืออะไรครับแต้มล็อกนะครับเป็นตะกร้อแต้มล็อกนะครับห้าต่อสี่นะครับ ฝั่งนี้นำอยู่นะครับโอ้ยโดนแถบขาวกระเด้งกลับนะครับน่าเสียดายนะฮะจังหวะนี้เกมเสิร์ฟของน้องบูธนะครับ ผมขอเจอนาวินวูดได้ไหมนะครับอ่าสวัสดีน้องเบลนะครับเบลลูกมะขามหวานเข้ามารับชมนะครับเบลเพชรบูรณ์นะครับ แต้มนะครับสี่ต่อห้า นาวินยกเข้าไปน้องบูธ ตีโอ้ยโดนข้างกระหม่อมออกหลังเยอะนะครับเป็นแต้มตามตีเสมอของฝั่งทางเจ้าสนามโชคชัยสี่นะครับขยับมาเท่ากันแล้วนะครับห้าต่อห้าแต้มนะครับ กลางเกมนะครับห้าต่อห้านะครับเกมเสิร์ฟของมงคล ตัดโยดมาพลิกเน็ตได้แต้มโอ้โหจังหวะนี้น้ำหนักยังกะวางไว้นะครับ พลิกแซงแล้วนะครับหกต่อห้านะครับ เกมเสิร์ฟบุกจริงๆนะครับทางด้านของมงคลนะครับ หกต่อห้านะครับ ตัดวางหน้าขวานะครับ นาวินไหลป้อนไปบูทวางโยดบ๊อบบี้รับหนึ่งสองมงคล สับมายังเกี่ยวได้อยู่นาวินป้อนเข้าไปน้องบูทกดจอจอเรียบร้อยนะครับ ยังทำแต้มหนีห่างไม่ได้นะครับ โอ้โหยังยังโชว์เหนียวอยู่นะครับทีมงานของฝั่งทางสายสามนะครับ แต่นะครับห้าต่อหกนะครับตามหลังแล้วนะครับสำหรับทางด้านของฝั่งสายสามนะครับ มาที่เกี่ยวนะฮะบูท โยกเอาไกลนะครับย้อนสอนกลับมานาวินตีเก้นะครับบ๊อบบี้รับหนึ่งสองมามงคลสาดยาวมาเกี่ยวหลังเท้าอีกแล้วนะฮะบูทป้อนซ้ายไปนาวินตีมงคลเกี่ยวบ้างนะครับหลังเท้าบ๊อบบี้ไหลมาโชบเรียบร้อยนะครับ โอ้ทางด้านของอ่ามงคลนี่ไม่ยอมน้อยหน้าน้องบูธสายสามนะครับเห็นน้องบูธเกี่ยวหลังเท้าก็เกี่ยวบ้างนะครับมงคลสู้ดีจริงๆนะครับ เบลกับนาบุญ เบลกับนาบุญเรืองกำจัด โอ้โหเอาให้พี่อ้วนเนี่ยเขาไอ อยู่เชียร์ขานอกดีกว่านะครับอย่าเอาแกลงไปสนามเลยนะครับเดี๋ยววาหวานมาเลงกินขานะครับ <laughs> สวัสดีพี่รุ่งนะครับเข้ามารับชมนะครับพี่รุ่งประเวศนะครับ สวัสดีป๋าจุดบอลไก่นะครับเข้ามารับชมนะครับ แต่นะครับหกต่อห้านะครับเกมเสิร์ฟของมงคล มาช่องกลางออกอีกแล้วนะครับ ใครชนะเจอเทอรี่นะครับ พี่เทอรี่ก็มานะครับวันนี้พี่เทอรี่เตะนอกรอบไปแล้วนะครับเจอกับพี่ฟูนี่ออกคนละเซตนะครับสวัสดีน้องรุ่งพัฒนาการสามสิบสองด้วยนะครับเข้ามารับชมนะครับห้าต่อหกนะครับแต้ม ยกปริมนี่ก็ ตีฝังเหมือนกันนะครับ ก็น่าจะได้ชมอีกหลายๆเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีคำฟรีก็คุยกันไว้แล้วนะครับ ทางนั้นของขวัญก็อยู่นะครับวันนี้ตัวยก อิสระนะครับห้าต่อหก หกต่อห้านะครับไล่หน้าขวา นาวินน้อยไหลเข้าไปบูทเทคตัวโมงลูกนี้โดนกลางกระหม่อมออกนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มของฝั่งทางโชคชัยสี่นะครับ ขยับหนีไปเป็นเจ็ดต่อห้านะครับ แต่นะครับเจ็ดต่อห้านะครับ เกมเสิร์ฟของมงคลนะครับ ตัดยอดมานะครับช่องกลางนาวินโยกป้อนไปล้นไหมล้นนะฮะโอกาสทำแต้มของเจ้าสนามเอ้าล้นคืนโอ้โหทำส้มหล่นหรือเปล่านะครับน้องบูธยกเรียบร้อยนะครับ โอ้โหยังไม่มีรายละเอียดนะครับบ๊อบบี้ไม่ใช่ตัวยกอาชีพจริงๆนะครับบางจังหวะนี้ก็ความแม่นยำไม่ค่อยจะมีนะครับเปิดโอกาสให้ฝั่งสายสามได้เสิร์ฟนะครับ ห้าต่อเจ็ดนะครับ นาวินพลพิสัยนะฮะจีนาสายบ๊อบบี้ยกมาไกลนะฮะมงคลตัดยอด ลูกนี้โดนหลังเท้ากระชอกเสียนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ <laughs> บ๊อบบี้นี่หมั่นเขี้ยวแล้วนะครับเพราะว่าเกียร์ถนัดหัวแปรแต่ว่ามงคลนี่ถ้าเป็นมงคลยกให้ในเกียร์ยกไม่ค่อยได้นะครับ แต้มนะครับเจ็ดต่อห้านะครับ มงคลนะฮะจี้ขวาสุดมา นาวินไหลหัวเสา ตีแก้ไขนะฮะบ๊อบบี้รับหนึ่งสองมามงคล โอ้โหตีเหลี่ยมนี้เบานะครับเอาละฮะดาบสอง เรียบร้อยนะครับ ไม่เป็นแต้มนะครับ ห้าต่อเจ็ดนะครับ ไล่ซ้ายนะครับ ซ้ายของมงคลเนี่ยแกเปิดแม่นนะครับเอ้าตีพลาดไปเองนะครับยกโจโจปริมปริมนะครับ กะใส่น้ำหนักยาวนะครับออกข้างไปนะครับ เป็นแต้มของฝั่งทางทีมงานสายสามขยับไล่มาเป็นหกต่อเจ็ดแต้มเดียวทันนะครับ ก็ยังถือว่าสูสีนะครับแต่ก็เหลี่ยมนี้ไม่แตกต่างนะครับข้ามสี่หัวสี่แปรก็จริงนะครับแต่ว่าตัวข้ามหลักๆฝั่งนู้นก็คือมงคลนะครับฝั่งนี้ก็คือน้องบูธนะครับ ถ้าพูดถึงตัวยกนะครับความเป็นมืออาชีพนี้ต้องยกให้ฝั่งนี้นะครับนาวินน้อยหนองคายนะครับ ยกแม่นกว่านะครับ ส่วนบ๊อบบี้นะครับเล่นอยู่สนามเหย้านี่ก็ถือว่าใช้ได้นะครับเกมการยก เจ็ดต่อหกนะครับ จี้มาหาน้องบูธนะครับเปิด นาวินโรยเข้าไปปิมปิม สับไปโดนมงคลเกี่ยวได้นะครับ ลูกนี้แก้ไขมานะครับยังดักอยู่ปอนไปอีกครั้งหนึ่งน้องบูธเทคตัวแล้วก็กดหายนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ สามถึงสองครั้งทีเดียวนะครับกว่าจะล็อกแต้มได้นะครับ แต้มนะครับหกต่อเจ็ดนะครับ นาวินนะครับโยงหลังนะครับ บ๊อบบี้ไหลเข้ามาล้นอาแล้วฮะโอกาสตามตีเสมอจังหวะนี้นาวินไหลเข้าไปน้องบูธสับมงคลได้ไหม ยกเข้ามาบ๊อบบี้ได้โอกาสกดแล้วดักได้นะฮะไหลเข้าไปอีกทีหนึ่งบูธสายสามสกิดไปมงคล โอ้โหยังมานะฮะความ ยัง สู้อยู่เรียบร้อยนะครับเอาจนได้นะครับ ตามตีเสมอเป็นเจ็ดต่อเจ็ดแล้วนะครับ กว่าจะได้แต่ละแต้มนะครับเหือดจับนะครับ ฝั่งนั้นเขาก็ เล่นสนามยาวเขาก็สู้ดีนะครับแต้มนะครับเจ็ดเท่านะครับ จี้ไปหามงคลนะครับเปิดบ๊อบบี้ยก จ่อหัวเน็ตจริงๆนะครับ ตีฝั่งนะครับทางด้านของมงคลนะครับ เป็นนักกีฬาที่ตัวไม่ค่อยสูงนะครับสำหรับมงคล แต่ว่าจังหวะการเข้าทำนี่แข็งแกร่งนะครับหกไอเจ็ดเท่าอยู่นะครับไหลนะซ้ายนาวินมานะครับไหลซ้ายเข้าไปบูสายสามโยดมงคลตักหลังเท้าบ๊อบบี้ยกเข้ามาปีมหัวเน็ตยังอยู่นะฮะเกี่ยวซ้ายไหลขวานาวินน้อยโอ้โห นี่นะฮะตะกร้อข้ามหัวแปรได้หมดนะครับ ใครอยู่หน้าเน็ตก็รอทำนะครับ ยังไม่เป็นแต้มนะครับ สกอร์นี่ขยับยากเหลือเกินนะครับ เจ็ดต่อเจ็ดอยู่นะครับ วางหน้าขวาบ๊อบบี้รับป้อนมา วางโยดอานะฮะได้โอกาสบูทไหลไปนาวินน้อยน้องคายตีเรียบร้อยนะครับ พลิกขึ้นนำเป็นแปดต่อเจ็ดนะครับ แปดต่อเจ็ดนะครับ หยอดไปนะครับหามงคล บ๊อบบี้ยกป้อนมานี่นะฮะเกมยกนี้ ไม่ต่างนะครับ ความละเอียด ก็ต้องซื้อเกมเกี่ยวแล้วนะครับใครจะเกี่ยวได้นะครับ
การแรกข้ามได้อยู่
แต้มนะครับเจ็ดต่อแปดนะครับ ตัดสายโอ้ยสายสุดนะครับเสิร์ฟดีนะครับ นาวินอยู่ไกลนะครับวิ่งไม่ทันนะครับ เป็นแต้มตามตีเสมอของฝั่งทางทีมงานโชคชัยสี่นะครับขยับมาแล้วนะครับ สกอร์ เท่ากันนะครับ แปดต่อแปดนะครับ มงคลจี้มาหาน้องบูธนะครับ นาวินไหลไปสวยนะครับ ตัดหยอดนะฮะมงคลตักหลังเท้าได้บ๊อบบี้ยกป้อนมา หยอดคืนเอาหยอดฝั่งตัวเองโอ้โหพลาดโอกาสเป็นแต้มพลิกนำนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ สวัสดีครับแอดมินเสียงหล่อครับผมสวัสดีคุณสมบูรณ์นะครับเข้ามารับชมนะครับ แต้มนะครับแปดต่อแปดนะครับ นาวินนะฮะจี้ไปช่องกลาง ไหลซ้ายนะครับบ๊อบบี้ มาตีเกี่ยวนาวินรับยกไหลไปน้องบูธตีเหลี่ยมนะครับยังหลักอยู่ ลูกนี้ตีแก้มาดีอ้าวออกนะครับกรรมการขานออกนะครับ เป็นแต้มนะครับ พลิกขึ้นนำแล้วนะครับฝั่งทางสายสามนะครับฝั่งโน้นจากจะได้แต้มก็ทำไม่ได้นะครับฝั่งนี้ได้นะครับ แต้มนะครับเก้าต่อแปดนะครับ เกมเสิร์ฟของนาวินน้อยพลิกเน็ตไป รับกระชอกมงคลต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัว เรียบร้อยนะครับแก้ไขดีนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งทางเจ้าสนามนะครับ แต้มนะครับแปดต่อเก้านะครับ ปลายเกมแล้วนะครับจะเอาสนามตามหลังอยู่แค่แต้มเดียวนะครับ โอ้ยพลิกเน้นมาได้ไหมน้องบูธ ต้องแก้นะฮะนาวินน้อยเอ้าตีไปดีเฉยเลยนะครับ โอ้โหจังหวะนี้นะครับ ทำดีทั้งคู่นะครับน้องบูธกับนาวินนะครับ น้องบูธนี่ก็ พยายามที่จะ ยกมาให้นาวินแก้นะครับนาวินก็แก้เข้าช่องกลางนะครับ เก้าต่อแปดนะครับโยงหลังนะครับ บ๊อบบี้ยกไหลมาล้นอานะครับโอกาสทำแต้มของฝั่งทางสายสามน้องบุ๊ดยังไงตีไปมงคลยังได้อยู่บ๊อบบี้โรยจากท้ายคอร์ดมา แก้ไขตีโอกนะครับเป็นแต้มนะครับ ทิ้งห่างออกไปแล้วนะครับสิบต่อแปดนะครับ ว่างๆมาเล่นสนามผมในแอดมินผมเกสุรินครับผมอ๋อครับผมสวัสดีคุณเกสุรินนะครับ สนามอยู่ไหนเอ่ยนะครับแอดมินยังไม่รู้เลยนะครับว่าอยู่สนามไหนนะครับ เดี๋ยวหาเหลี่ยมให้ก็แล้วกันนะครับจะไปเยี่ยมเยือนนะครับเอาที่สูสีนะครับเดี๋ยวไป เตะให้นะครับจังหวะนี้น้องบูธนะครับได้โอกาสสับโจโจแต่ว่าตีออกหลังนะครับ ยังขึ้นแท่นไม่ได้นะครับเปลี่ยนเสิร์ฟอยู่นะครับ สวัสดีครับน้องชีสแชร์ให้แล้วนะครับผมสวัสดีพี่ชาทศกัณฐ์นะครับเข้ามารับชมแชร์ให้ขอบคุณนะครับ เอาละครับไหลเข้าไป บูธสายสามนะครับได้ใจแล้วนะครับสกอร์นำสองแต้มนะครับ ผม เอฟ ซี บูธสายสามครับนะครับคุณชัยแอดดีนะครับชัยเฮดดีนะครับ แต้มนะครับสิบต่อแปดนะครับ ตัดยอดนะครับหน้าสายมงคล บ๊อบบี้ยกมา ตีแก้นะครับตีเกี่ยวนาวินนะฮะยก ไกลตีแก้โอกนะครับยกตามนะครับจังหวะนี้กลัวล้นหรือเปล่านะครับนาวินน้อย รับได้แล้วก็ จะเล่นลูกช็อตนะครับแต่ลูกมันอยู่ไกลนะครับ เป็นฝั่งทางเจ้าสนามได้เสิร์ฟนะครับ แปดต่อสิบนะครับ โยงหลังนะครับหาน้องบูธ นาวินน้อยไหลไกลแก้ไขไม่ข้ามนะครับมาแล้วนะฮะแต้มสกอร์ของฝั่งทางเจ้าสนามนะครับ ไล่มาเป็นเก้าต่อสิบแต้มเดียวทันนะครับ แต้มนะครับเก้าต่อสิบนะครับแต้มเดียวทันมงคลกระแทกทัดหัวเน้นมานาวินน้อยไหลป้อนไป บูธสายสามสะกิดถึงนะครับ คู่นี้นี่ถือว่าสูสีตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับต้นเกมนี่ก็เบียดไปเบียดมาพลิกไปพลิกมานะครับ ปลายเกมนี้ยังนำอยู่แค่แต้มเดียวสำหรับทีมเยือนนะครับ สิบต่อเก้านะครับ อ่านะจังหวะนี้เสิร์ฟไม่ข้ามนะครับเป็นฝั่งทาง เจ้าสนามได้เสิร์ฟนะครับ สวัสดีสวัสดีปีใหม่ครับพิชิตครับผมสวัสดีคุณอัธพลทับนินนะครับเข้ามารับชมนะครับ ก็เหลืออีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับก็เข้าปีใหม่แล้วนะครับ แต้มนะครับเก้าต่อสิบ บูธนะครับเปิดนาวินไหลโรยเข้าไปเทคตัวตีไม่โดนโอ้โหจังหวะนี้มงวืดนะครับน้องน้องบูธ เป็นแต้มตามตีเสมอของฝั่งทางเจ้าสนามนะครับสกอร์กลับมาเท่ากันอยู่ที่สิบต่อสิบแต้มเหลือฝั่งละสองแต้มนะครับ แต้มนะครับสิบต่อสิบนะครับ เกมเสิร์ฟของมงคล ไล่มาหาน้องบูธนะครับโดนจี้แล้วนะนาวินไหลเข้าไปน้องบูธ อืมตีจ่อๆไม่เหลือนะครับ สิบต่อสิบนะครับ ฝั่งละสองแต้มนะครับเพื่อเข้าวิน บ๊อบบี้ไหลมานะครับมงคลตีไม่ข้ามนะครับฝั่งทางผู้มาเยือนพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขึ้นแท่นเรียบร้อยตะกร้อแต้มเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบนะครับ match point ครั้งแรกนะครับ ต้องล็อกร้อยนะครับฝั่งโน้นนะครับ พลาดไม่ได้แล้วนะครับ แต้มเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อสิบนะครับปิดเกมได้ไหมต้องล็อกให้อยู่นะฮะมงคลเปิดบ๊อบบี้ไหลรู้สึกว่าจะแป๊กนิดนึงตีมาเลขสี่บูธใส่สามไหลเข้าไปนาวินน้อยสับยังอยู่ ยกมาตีดักดังเท้าป้อนไปนาวินน้อยเทตัวสับยังอยู่นะครับมงคล ต้องลักเล่นตียาวโอ้โหเกี่ยวนะฮะน้องบูธ จบสกอร์ได้ไหมเรียบร้อยเอาจนได้นะครับเกมนะครับ เป็นฝั่งทางทีมงานสายสามนะครับเบียดบี้เอาชนะไปได้ในช่วงปลายเกมนะครับสิบสองต่อสิบแต้มนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับเวลาแอดมินไลฟ์สดหรือว่านำคลิปไปลงย้อนหลังให้ดูจะได้เข้ามารับชมนะครับขออนุญาตนะครับ ตัดไลฟ์สดไปก่อนนะครับสวัสดีครับ